ยังไงคะกระเทียมเขมร
กระเทียมเขมรเปลือกมันจะหนาหน่อยค่ะเปลือกมันจะแข็งอ่ะ
ค่ะ
อ
อ๋อ
สีมันก็จะ
ืม
ถ้าเป็นชุดต้มยำชุดเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ห้าบาท
โอ้เบลเลอร์เลยครับ
ใหญ่มากเลยค่ะสิบห้าบาทค่ะ
อ่าแต่นี่ถ้าไปซื้อในตลาดนี่ไม่ต่ำกว่าสามสิบนะครับเนี่ย
ร้อยลูกเจ็ดสิบบาท
ก็คือเฉลี่ยแล้วเจ็ดสิบสตางค์ลูกหนึ่งนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะส่วนตรงนี้เป็นมะเขือ
อีเป๋อจ้ะ
อีเป๋ออีเป๋อเปรี้ยวสวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะลีค่ะ
ก็คือ เอสครับ
วันนี้เราจะมากันที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในโซนของผักปรุงรสกันก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ร้านแรกนะครับร้านเจ๊แดงครับผมจำหน่ายหอมกระเทียมพริกสดแห้งนะครับทุกชนิดนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าภายในร้านและราคาปัจจุบันของสินค้าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ร้านเจ๊แดงก็จะมีของขายเยอะเลยนะคะนี่ค่ะเราเริ่มที่หอมแดงใช่ไหมคะ
หอมแดงครับผม
ค่ะหอมแดงก็กิโลละเก้าสิบใช่ไหมคะ
ค่ะกิโลละเก้าสิบบาท
นี่ค่ะส่วนกระเทียมค่ะก็กิโล
กระเทียมหัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะหนึ่งร้อยค่ะกระเทียมไทยใช่ไหมคะ
หนึ่งร้อย
ค่ะกระเทียมไทยจุกค่ะ
นี้ กระเทียมไทยจุกนะคะราคา
กระเทียมไทยจุกครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนึ่งร้อยบาทนะคะที่นี่มี
มี
หอมเจียว
อันนี้หอมเจียวอันนี้
ค่ะ
อันนี้แบบครึ่งกิโลแล้วก็กิโลก็มีใช่ไหมครับ
อ๋อแบบครึ่งกิโลสี่สิบห้า
ค่ะ เจ็ดเจ็ดสิบบาท
อ๋อเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แต่ถ้าเป็นกระเทียมเจียว
บาท อ๋อค่ะ
เอ่อกระเทียมเจียวนี่ครึ่งกิโลสี่สิบห้าบาทค่ะ
ค่ะค่ะสี่สิบห้า
กระเทียมเจียวสี่สิบห้าบาท
ค่ะมีกระเทียมโทนโทนด้วยนะคะกระเทียมโทนค่ะ
กระเทียมโทนด้วยนะครับ
ค่ะ
กิโลละร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยถ้าซื้อข้างนอกนี่โลเกือบสองร้อยนะครับเนี่ยกระเทียมโทนเนี่ย
ขายปลีกและส่งไหมคะ
ค่ะก็มีมีราคาส่งราคาส่งก็ยก
ขาย
อ๋อ
กระสอบยกกระสอบเดียวค่ะเกือบ
ค่ะมีทั้งปลีกทั้งส่งนะ
อ๋อแล้ว
ค่ะมีทั้งปลีกทั้งส่ง
คะที่นี่ค่ะมีข้าวคั่วด้วยนะคะข้าวคั่วขายถุงละเท่าไหร่คะ
ข้าวคั่วครึ่งโลสิบแปดบาทค่ะถ้าโลนึงก็สามสิบห้าบาทค่ะ
สิบแปดบาท ค่ะ
นะครับในตลาดสี่มุมเมืองนะครับอ
คั่วมีทั้งสีขาวสีดำนะคะ
ื ม
ค่ะสีดำนี่คือ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นสีดำนี่ก็ใส่ใบมะกรูดมันจะหอมค่ะเป็นคั่วลาบค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีมีแบ่งด้วยนะคะถ้าเป็นสีขาวก็คือข้าวคั่วธรรมดา
ค่ะ สีขาวข้าวเหนียวธรรมดาธรรมดา
อ๋อข้าวเหนียวธรรมดานะคะ
ค่ะ จ้ะ
หัวหอมนะคะ
หอมอันนี้หอม
ค่ะ
พม่าค่ะ
ค่ะม
อันนี้พริกนะครับพริกบด
ีพริก อันนี้เป็นพริกป่น
พริกป่นยี่ห้อ ห้า เอ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ยี่ห้อ ห้า เอ ถุงละหกสิบห้าบาทค่ะ
ห้า เอ นี่คือยังไงครับความหมาย
ห้า เอนี่คือคือเป็นพริกอย่างดีก็จะเผ็ดมากหน่อย
อ๋อ
เผ็ดมากหน่อย
เผ็ด
เผ็ด
ครึ่ง
มาก
มากค่ะ
โลครึ่งโลหกสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะแล้วไม่หอมอะไรนะคะ
นะครับ
หอมแขกค่ะ
หอมแขกค่ะค่ะนี่ก็เหมือนกัน
อันนี้หอมแขกนะครับ หอมแขก
กิโลละเท่าไหร่คะหอมหัวใหญ่ตอนนี้
ค่ะ หอมหัวใหญ่กิโลละสี่สิบบาทค่ะ เป็นหอมนอกค่ะ
สี่สิบนะคะเป็นหอมนอกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวถัดมานี้ก็จะเป็นเป็นพวกหอมแดงไทยค่ะ
พวกหอมแดงไทยค่ะ
มีกิโลละหกสิบกิโลละหนึ่งร้อยค่ะเก้าสิบแปดสิบค่ะตามไซส์เลยค่ะตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกกระเทียมนะคะ มีมีมะขามด้วยนะคะ <laughs> มะขามแพ็คเท่าไหร่คะเนี่ย
จ้า อันนี้มะขามเนื้อแกะเม็ดแล้วค่ะหกหกสิบบาทค่ะ
ค่ะ หนึ่งโลไหมคะหรือว่า
หนึ่งโลค่ะ
หนึ่งโลแกะแกะเม็ดแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกกระเทียม
อันพวกกระเทียมไทย
นะคะ
กระเทียมมีทั้งแบบ
แกะ
เปลือกเลยใช่ไหมครับเป็นกลีบเล็กกลีบใหญ่นะครับ
กระเทียมไทยมีอยู่สามไซส์ค่ะใหญ่แล้วก็กลางแล้วก็เล็กค่ะ
กระเทียมไทยอ่า
สำหรับกระเทียมไทยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็ราคาเก้าสิบห้า
ราคาครับผม
ส่วนอันนี้เขาจะเป็นกระเทียม
นี่กระเทียมจีนค่ะ
กระเทียมจีนหัวเขาจะใหญ่ค่ะอันนี้
กระเทียมจีนกลีบเล็กค่ะ
ค่ะกลีบเล็กใช่ไหม
แล้วก็กระเทียมจีนกลีบใหญ่
ค่ะ
อันนี้คือเขมรคืออะไรครับความหมาย
อันกระเทียมเขมรค่ะ
กระเทียมเขมรเหรอครับ
ค่ะ
มันคือยังไงคะกระเทียมเขมร
กระเทียมเขมรเปลือกมันจะหนาหน่อยค่ะเปลือกมันจะแข็งอ่ะ
ค่ะ
อ
อ๋อ
สีมันก็จะ
ืม
เขาจะหอมหรือว่าอะไรไหมคะหอมเหมือนกระเทียมไทยเราไหมคะหรือว่า
อ่าเป็นม่วงๆอะไร หอมหอมน้อยกว่าน้อยกว่า
หอมน้อยกว่า
อืมครับ
ถูกกว่าด้วยไหมคะหรือว่าแพงกว่า
ถูกกว่า ถูกกว่าค่ะ
เออความ
อ๋อ
เนี่ยถูกกว่า
ค่ะมีกระเทียมเขมรด้วยนะคะ
นี่คือกระเทียมจีน
กระเทียมจีนก็มีครับ
อันนี้ปอกแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อครับผมโลเท่าไหร่ครับกระเทียมจีน
อ๋อค่ะ ปอกแล้ว
ห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้านะครับไม่แพงด้วยนะครับกิโลหนึ่งเลยเนาะ
ปอกแล้วห้าสิบ ค่ะ นี่เลยค่ะ
นะครับอันนี้เครื่องแกง
ค่ะถัดมา
จัดเป็นชุดเลยครับผม
เป็นชุดเลยค่ะนี่น่าจะเป็นชุด
ห้าบาทค่ะ
ต้มยำชุดเท่าไหร่นะคะ
ห้าบาท
โอ้เบลเลอร์เลยครับ
ใหญ่มากเลยค่ะสิบห้าบาทค่ะ
อ่าแต่นี่ถ้าไปซื้อในตลาดนี่ไม่ต่ำกว่าสามสิบนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ
ใหญ่มากเลยค่ะนี่กระชายตอนนี้กระชายเป็นไงบ้างคะแพงไหมคะ
อ่ากระชายก็มี
กิโลละสี่สิบบาทค่ะ
โอ้ไม่แพงนะคะกิโลละสี่สิบอันนี้หนึ่งโลใช่
โอ้ถุงเบลเลอร์เลยครับ
หนึ่งโลค่ะ
ไหมคะ
ถ้าถ้าซื้อเยอะกว่านี้ก็จะถูกลงไปอีกใช่ไหมครับ
ห้าโลก็ละละ
ห้าโล
อ๋อ
ห้าโลนะครับ
มีมี
อ๋อ
ห้าโล
โอ้
ห้าโลนะครับร้อยหกสิบโอ้
ร้อยหกสิบ
ถูกมากเลยอ่ะ
โหถูกมาก ใช่ครับผมนะครับตลาดผักปรุงรสสินค้าถูกจริงๆครับ
ค่ะนี่ก็จะมีเป็น
อ่าเป็นชุดเป็นแพ็คใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แพ็คอันนี้ผัดชาเนาะ
ผัดฉ่า
บาท
แปดบาทนะคะ
อ่าแปดบาทครับผม
มีค่ะมะกรูด
อันนั้นลูกมะกรูดแพ็คละสิบบาท
สิบบาทนะครับ
สิบบาทค่ะอันนี้เป็น
อันนั้นขมิ้นเหลืองค่ะ
ขมิ้นเหลืองนะครับผม
ขมิ้นเหลืองแพ็คละ
แปดบาท
แปดบาทพริกไทยอะค่ะพริกไทยอ๋อ
ค่ะ พริกไทยโลละร้อยสามสิบบาทค่ะ
โลละร้อยสามสิบ
โลละร้อยสามสิบ
เป็นเบอร์สวย ธรรมดาก็แปดสิบบาทเก้าสิบบาท
ค่ะ
อ๋อครับผมมีอย่างดี
แต่นี้เบอร์เบอร์สวย
เบอร์สวยค่ะเบอร์สวย
เออสวยครับเม็ดเบลเลอร์เลยครับผมดูสิครับขิง
ค่ะ
ขิงสามสิบเองนะครับ
ค่ะ มะเขือพวง
มะเขือพวง
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบค่ะ
ค่ะพริกขี้หนูสวน
อันนี้พริกขี้หนูสวน อันนี้เบอร์เล็กค่ะสวนหอมสองร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะอันนี้จะเป็นเบอร์เล็กนะคะสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นพริกอะไรนะคะ
พริกพริกกะเหรี่ยงค่ะ
พริกกะเหรี่ยงนะครับ
พริกกะเหรี่ยงนะคะ โลเท่าไหร่คะพริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงวันนี้เท่าไหร่เอกะเหรี่ยง อันนี้โลละสองร้อย โลละสองร้อย
อ๋อครับผมไม่แพงเลยครับ
โลละสองร้อยค่ะ ส่วนนี้เป็นพริกอะไรนะคะ
พริกพริกชี้ฟ้าเหลืองค่ะ
พริกชี้ฟ้าเหลืองนะครับ
พริกชี้ฟ้าเหลืองค่ะ กิโลละ
สองร้อยยี่สิบวันนี้
ครับผม
สองร้อยยี่สิบ
ช่วงพริกมันแพงค่ะ
ทาง
อ๋อค่ะ
มีทั้งแบบแกะแกะอันนั้นเรียบร้อยเหมือนกันก็มีนะครับมะเขือแล้วนะแล้วก็พริกก็มีนะครับ
ราคา มะเขือแกะ อ๋ออันนั้นเตรียมส่งนะคะ
อ๋อครับผม นั่นสิครับดูสิครับของ
อันนี้เตรียมส่งลูกค้า
นะครับเตรียมส่งลูกค้าเยอะมากเลย
นี่ค่ะ มี
ชี้ฟ้าดำ
ห้าสิบห้าค่ะแล้วก็สี่สิบค่ะ
อ๋อดูสิครับ
กิโลละนะคะ
นะครับ คิด
ค่ะ
มันแพงนิดนึงช่วงก่อนก่อนแล้วถูกมากเลยโลสามสิบสี่สิบ
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้จะแพงหน่อย
ค่ะ ช่วงนี้จะขึ้นราคาหน่อยใช่ไหมคะ
สุดๆแล้วแหละ
ค่ะ
อืม
แค่สี่ห้าสิบบาทสามสิบบาท
ค่ะ
ช่วงนี้พริกพริกและมิกพริกมีราคาสูงนะครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ ขึ้นมานิดค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวกลับไปลงเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเทศ ก็กิโลละแปดสิบห้าค่ะ
แปดสิบห้าเองนะครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าเป็นราคาส่งก็จะถูกกว่านี้นะคะ
ครับผม
ตอนนี้อ่าที่เราดูตอนนี้ก็คือเป็นราคาปลีกค่ะ
อืม
แต่ถ้าส่งก็จะราคาถูกนะคะ
ครับผมแต่ขนาดราคาขายปลีกก็ยังถูกกว่าที่อื่นแล้วล่ะครับ <laughs> นะครับ
นี่ก็พริกเหมือนกันค่ะเจ็ดสิบบาทค่ะ
พริกนะครับดูสิครับ
สีดาใส่ส้มตำพวกนี้ใช่ไหมคะ
อ่าโลละสี่สิบห้าอ่าโลละเท่าไหร่นะครับอ่าโลละสี่สิบห้าบาทนะครับ
สี่สิบห้าลูกเล็กค่ะ
ลูกเล็กนะครับแล้วก็
ถ้าใหญ่ก็ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ แต่อันนี้ก็
สูงขึ้นมานะครับ
ค่ะ ตรงนี้ก็สี่สิบบาทค่ะ
ห้าโลก็ตกสามสอง
ค่ะ
อ๋อครับผม
ถ้าซื้อเยอะก็ถูกกว่านี้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นราคาปลีกนะคะถ้าราคาส่งก็จะถูกกว่านี้นะคะ
ดูสิครับ แล้วเรามาดูร้านต่อไปกันนะครับวันเฉลิมน้ำมะนาวครับก็อยู่ในผักปรุงรสเช่นเดียวกันนะครับสำหรับร้านนี้มีความน่าสนใจยังไงและราคาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับผมเริ่มเริ่มจากราคาลูกใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะ มะนาวตรงนี้นะคะ กิโลละใช่ไหมคะ
อันนี้ร้อยละค่ะร้อยละสองร้อยบาทตกลูกละสองบาทอันนี้เป็นมะนาว
ร้อยลูกนะครับอ
อ๋อ
เบอร์สี่จ้ะ
ืม
เป็น เป็นลูก ขายเป็นลูกนะคะไม่ใช่เป็นกิโลนะคะ
นะครับ ร้อยละสองร้อยก็คือเฉลี่ยแล้วลูกละสองบาทนะครับเป็นมะนาวน้ำเลยใช่ไหมครับนี่
ร้อยละสองร้อย ลูกละสองบาทค่ะ
ใช่ค่ะมะนาวแป้นบ้านแพ้วค่ะ
มะนาวอะไรคะแป้นบ้านแพ้ว
แป้นบ้านแพ้วนะครับอันนี้ลูกใหญ่นะครับ
ค่ะ ส่วนค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์หก
อันนี้
อ่า
อันนี้เป็นมะนาวเบอร์ห้า
จะเป็น เบอร์ห้าใช่ไหมคะ
ลูกละบาท
ลูกละหนึ่งบาทนะคะ ค่ะ
ร้อยลูกก็ร้อยลูกร้อยยี่สิบก็ลดได้เป็น
ก็
อืมครับผม
ค่ะค่ะถัดมาเป็นเบอร์
แล้วก็มีไซส์ลงมานะครับ
เป็นเบอร์หกนะคะ
ร้อยละเจ็ดสิบบาท
ร้อยลูกเจ็ดสิบบาท
ร้อยลูก
ก็คือเฉลี่ยแล้วเจ็ดสิบสตางค์ลูกหนึ่งนะครับตรง
ใช่
ค่ะถัดมาลูกนี้เขา
นี้
อันนี้
จะเล็กหน่อยใช่ไหมคะ
อันนี้เบอร์เล็กสุดมะนาวเบอร์เจ็ด
ค่ะ แต่น้ำก็ยังดีใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นไซส์เล็กแต่เป็นมะนาวบ้านแพ้วเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ถูกวางงานเล็กเหมือนกัน
นะครับ
ร้อยลูกห้าสิบบาท
ห้าสิบสตางค์ก็คือลูกละห้าสิบสตางค์
ใช่
นะครับร้านนี้คัดมะนาวนะครับเป็น
ค่ะถ้ายกถุงนี่
อันนี้
ผ่ามีน้ำทุกลูกนะครับตรงนี้
อันนี้เป็นมะนาวไร้เม็ด
ค่ะอันนี้เป็นมะนาวไร้เม็ดนะคะ
มะนาวไรมาเนี่ย
กระสอบละสองร้อยห้าสิบบาทยี่สิบกิโล
อื
กระสอบละสองร้อยห้าสิบค่ะ
ม
มีกี่โลนะคะ
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโล
กิโลกิโลหนึ่งสิบสองสิบสามบาทเองครับผมถูกมากนะครับ
แล้วก็
ค่ะ
สำหรับไปทำน้ำมะนาวนะครับ
อันเนี้ยเป็นน้ำมะนาวเอามาจากสวนโดยเฉพาะ อันนี้เป็นปลอดสารพิษ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เป็นมะนาวปลอดสารพิษด้วยใช่ไหมคะ
อืมทางร้านแจ้งเลยนะครับมะนาวจากจากที่นี่ปลอดสารพิษนะครับ
ค่ะ
เอามาจากสวนเอง
เอามาจากสวนเองนะคะ
นะครับ
มีตอนนี้มีอยู่เจ้าเดียวมะนาวไร้เม็ดในตลาด
อ๋อ
อ่าครับผม
ค่ะมีอยู่เจ้าเดียวนะคะ
อันนี้เป็นมะนาวคั้นสดค่ะ
ครับผม
มีมะนาวคั้นสดตัวที่ผสมแล้ว อันนี้สูตรของทางร้านโดยเฉพาะ เป็นสูตรสำหรับทำน้ำจิ้มน้ำยำนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็คือผสมมะนาวแท้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มะนาวขวดมะนาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
ขวดละ หกสิบบาท ขวดเล็กก็ สามสิบบาท
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีตัวแท้
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อันนี้จะเป็น
มีทั้งผสม
อันนี้ตัว
มะนาว
และแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะฮะ
ค่ะ
ขวดละ ร้อยยี่สิบบาท ขวดเล็กก็ หกสิบบาทอันนี้เป็นหนึ่งกิโล
หกสิบบาท
หนึ่งลิตรนะครับ
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งลิตรนะ
หนึ่ง
ลิตร
ลิตรนะครับหนึ่งลิตรนะครับ
ลิตรค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นขวดละพันซีซี
อ๋อ
รับรองความสะอาด เพราะของ
ค่ะ
อืม
เราทำจากโรงงานเอง
ครับผมไม่ไม่ไม่
วันต่อวันไหมคะ หรือว่า
ไม่ไม่วันต่อวันแต่ล็อตหนึ่งอะอาทิตย์หนึ่งอะเรา
มัน เก็บ
เอามาส่งประมาณสามรอบ
ขายได้ประมาณโอ้นะครับ
อาทิตย์หนึ่งสามรอบสี่รอบ ลงเกือบทุกวันตัวตัวคั้นสดนี่นะ
ค่ะ เก็บไว้ได้นานไหมคะ ถ้าอยู่ในตู้เย็น
ไว้ได้นานเฉพาะอุณหภูมิในตู้เย็นใช่ค่ะไม่ไม่จำเป็นต้องฟรีซค่ะ
ในตู้เย็นนะคะจะเก็บไว้ได้ ค่ะ เก็บไว้ได้นานนะคะ
ครับผม สำหรับน้ำมะนาวคั้นของทางร้านนี่มีการดูแลอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
ก็
ค่ะ
รับรองความสะอาด
รับรองความสะอาดนะครับ
รับรองความสะอาดนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกไปคั้นเองก็สามารถที่จะซื้อแบบคั้นแล้วก็ได้นะคะ
ถูกต้อง
ครับผม
น้ำมะนาวปรุงรส
มะนาว
ค่ะ
อันนี้เป็นมะนาวปรุงรสก็
ปรุงรสนะครับ
ค่ะ
คือเป็น มะขวดมะนาวที่ใช้ทั่วๆไป
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ของที่ร้านมีตัวนี้คือแพ็คละร้อยสิบบาท เป็นสิบสองขวด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มี
อืม
ขวดใหญ่ข้างหน้าก็คือร้อยสิบบาทเหมือนกันเป็นขวดละลิตรหกขวดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นครึ่งโหลกับโหลหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ขายที่สี่มุมเมืองมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้ ร้านนี้ขายมาสามสิบปีแล้วนะคะ
สามสิบปีนะครับ
กว่าละ
กว่าแล้วด้วยนะคะ
เป็น รุ่นแรกๆที่ขายน้ำมะนาวตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ร้านที่วันเฉลิมนะคะ
นะครับดูสิครับมีความหลากหลายมากเลยนะครับ
ถัดมาตรงนี้เขาจะเป็นบ้านแพ้วเหมือนกันไหมคะ
และ
ใช่ค่ะ เป็นราคายกกระสอบค่ะ อันนี้
ยกกระสอบเป็นเบอร์อะไรคะเนี่ย
อันนี้มี เริ่มแรกเบอร์ใหญ่สุดจะเป็นเบอร์สี่เบอร์สี่
ค่ะ
เบอร์สี่นะครับ
เบอร์สี่ร้อย
อ๋อ เบอร์สี่สี่
ก็สี่ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อสี่
ร้อยค่ะ
ใช่
ร้อยอันนี้กี่กี่
สี่ร้อยลูก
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 ค่ะ
ค่ะ
สี่ร้อยบาทก็แปลว่าลูกละแค่บาทหนึ่ง
ถูกต้อง
อ่าครับผม
ถ้าเป็นยกราคายกกระสอบนะคะ
โอ้ยกกระสอบจะถูกมากเลยครับ
ก็จะมีเบอร์รองมาก็คือเป็นเบอร์ห้าห้าร้อยลูก
เบอร์ห้าห้าร้อยลูก
ห้าร้อยลูกนะครับ
ก็ราคาสามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกระสอบ
อ่าครับผม
อันนี้เบอร์หกร้อย หกร้อยลูกก็สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เบอร์นี้เบอร์เจ็ด เจ็ดร้อยลูก
เจ็ดร้อยลูกค่ะ
ราคาร้อยห้าสิบบาท
อ
ร้อยห้าสิบืบาทแต่ว่า
มครับผม
ค่ะ
ลูกเขาก็จะเล็กลงมา
ลูกตามลำดับไซส์เลยใช่ค่ะ
ตามลำดับไซส์เลยค่ะ
พอของหนูเหลือเสร็จหนูจะเอามาลงขายเป็นราคาถูกไป
อ่า
อ๋อก็คือ
ลูกเขาจะเหลืองแล้ว
อ๋อลูกเหลือง
สำหรับ
ใช่
แล้ว
คั้นสำหรับคั้นน้ำได้ค่ะใช่ค่ะ
คั้นน้ำเลยใช่ไหมครับ
ค่ะก็จะถุงละจะ
อืม
ยี่สิบสามสิบห้าสิบ
ยี่สิบสามสิบค่ะ ห้าสิบแปดสิบหนึ่งร้อย
อันนี้คือร้อยร้อยลูกนะครับ
ค่ะลูกเขาอาจจะเหลืองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้อย
เป็นมะนาวสำหรับคั้นน้ำ
อืม
เป็นมะนาวสำหรับคั้นน้ำนะคะ
ร้านต่อไปนะครับในโซนผักปรุงรสนะครับร้านตี ต้อมครับผม
สำหรับร้านนี้นะคะมีขายกันเยอะเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเริ่มที่ตรงนี้ก็จะเป็นค่ะนี่เริ่มที่ขิงขิงนะคะขิงแก่ไหมคะนี้
ขิงแก่เป็นเป็นแม่เลย
เป็นแม่
แม่ขิงนะครับ
ค่ะราคาอันนี้ยกนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เจ็ดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดสิบบาทกิโลคะ
เจ็ดสิบบาท
สิบโลจ้ะ
อ๋อโลละเจ็ดบาทเองนะครับ
สิบโล ค่ะ
อ่า
ถ้า ถัดมาก็จะเป็นขิงอ่อน
อ่อนขิงอ่อน
ค่ะ
ดูสิครับขิงอ่อนก็มีครับ
ยกนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ห้าโลเก้าสิบบาท
ห้าโลเก้าสิบบาทนะครับโลละเกือบยี่สิบบาทครับสิบเจ็ดสิบ
ห้าโลเก้าสิบบาทนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สิบสิบแปดบาทจ้ะ
แปดบาทครับผม สิบแปดบาทนะครับเกือบยี่สิบ
สิบแปดบาท
อันนี้ก็
บาทเนาะ
ค่ะ
ขิงเบอร์รองขิงแก่เหมือนกันเบอร์รอง
ดูสิครับ
ราคาจะเท่าไหร่คะถ้าเบอร์รอง
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะครับสิบโลใช่ไหมครับ
เจ็ดสิบบาทนะคะ
ห้าโลจ้ะ
ห้าโลนะครับอืมนะครับ
ห้าโลค่ะ เดี๋ยวถัดมา
อ่าจะแพ็คถุงละห้าโลเนาะนะครับ
ถ้าเป็นขิงโล้นขิงซอยอ่อน
ค่ะ ขิงขิงอะไรนะคะ
โล้นขิงขิงโล้น
ขิงโรสค่ะ
ขิงอ่อนโล้นโล้นหัวโล้นไง
ขิงโล้นนะฮะ
หัวโล้นอ๋อหัวโล้นอันนี้จะกระสอบเอ้เท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยเดียวจ้ะ
หนึ่งร้อยกิโลค่ะ
สิบโลสิบโลจ้ะ
สิบกิโลก็คือสิบบาทนะครับผมโลละสิบบาทเนาะต่อ
สิบกิโล สิบบาท ค่ะ
นี่ร้อยห้าสิบ
ไปทำกับข้าวเลยนะครับ
อันนี้
โอ้ดูสวยๆนะครับ
ร้อยห้าสิบค่ะดูสิคะ
สิบโลไหมครับกระสอบหนึ่ง
สิบโลจ้ะสิบ
อ๋อสิบห้าบาทเอง
สิบโล ค่ะ
ไปซื้อตลาดนี่โลละสามสิบนะครับ
ถูกปีนี้ถูกมากเลย
ค่ะแล้วถัดมาอันนี้
ไอ้นี่ เป็นคาแก่
ค่าแก่นะครับ
ข่าแก่ใช่ไหมคะ
จ้ะคาแก่
เป็น ราคายังไงคะตอนนี้
สิบสองบาทเองสิบโลร้อยยี่สิบ
สิบสองบาทโลละอ
สิบืโลร้อยยี่สิบค่ะ
ม ครับผมกระสอบหนึ่งสิบอ่าสิบโลร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ลูกมะกรูด
มะกรูดนี้กี่โลคะ
ห้าโล
ห้าโลขายยังไงคะมะกรูด
แปดสิบบาท
ห้าโลแปดสิบบาท
สิบบาท
ตกสิบหกบาท
ตกสิบหกบาทค่ะ
สิบหกบาทอืมนะครับถูกๆทั้งนั้นเลย
มีทั้งปลีกทั้งส่งใช่ไหมคะ
จ้าจ้าจ้า
มีอันนี้อันนี้อะไรนะครับแครอทใช่ไหมครับแครอทนอกไหมครับหรือไง
ถัดมา แครอท
แครอทนอกของนอกร้านเลยเมืองไทยไม่
อ๋อครับผมสวยงามเลยครับ
อ๋อ อันนี้กี่โลคะ
ห้าโล
ห้าโลเท่า
ห้าโล
ร้อยเดียวตกยี่สิบบาท
ไหร่คะ
โอ้ครับ
โลละยี่สิบถูกมากเลยค่ะ
<laughs> ที่สิบถูกมากครับ อ่าฮะเรามาดูกันต่อไปนะครับ
เดี๋ยวถัดมา
ตะไคร้ตะไคร้
โอ้ อันนี้เป็นตะไคร้เลยค่ะกี่โลคะเนี่ย
โอ้
สิบโล
สิบโลเท่า
สิบโล
ร้อยเดียวร้อย
ไหร่คะ
ร้อยเดียว
เดียว
หนึ่งร้อย
โลละสิบบาทเองนะครับถูก
โลละสิบบาท
ค่ะ
จริงๆเลยนะครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ย่อย
ย่อยใช่ไหมอ๋อของปีกนะครับ
ค่ะแต่ว่าเป็นเป็นปีกค่ะ
ถุงละโลก็มีนะครับขายถุงใหญ่แล้วก็ขายปีกเป็นถุงเล็กเหมือนกันนะครับถุงละโลนะครับ
เดี๋ยวถัดมาตรงนี้
อ๋อไอ้นั่น
อันนี้คืออะไรนะครับ
มะพร้าว
ยอดมะพร้าวโอ้ยมียอดมะพร้าวด้วย
ยอดมะพร้าวเหรอคะขายเป็น
ตอนแรกนึกว่าขนุนนึกว่าขนุนต้ม
บางคนว่าขนุน
<laughs> แต่คือยอดมะพร้าวนะครับ
ค่ะขายยกถุงนี่เหรอคะ
หรือขายเป็นโลครับ
ขายย่อยย่อยย่อยโลละสามห้า
เอาละสามสิบห้า
อ๋อถ้ายกนี่
ร้อยร้อยเจ็ดสิบบาท
ร้อยเจ็ดสิบบาท
อ๋อถ้ายกนี้ค่ะ
จ้ะ
อันนี้กี่กิโลครับห้ากิโล
ห้าโลห้าโลจ้ะ
ห้ากิโลค่ะ
นะครับก็ประก
โอ้มะพร้าวอ่อน
็ ไม่ถึงยี่สิบบาทเออเออประมาณอ่า
โลละสามห้า
สามสามห้าประมาณสามสิบบาทได้นะครับประมาณสาม
ถ้าถ้ายกนี้ใช่ไหมคะก็จะถูกลงมา
ใช่ครับผมจะถูกลงไปนะครับโอ้ดูสิครับ
ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะมีพวกขิง
อ่าขิงซอย
ขิงซอยครับขิงซอย
ขิงซอย อันนี้จะอ่อนหน่อยไหมคะ
จะจะอ่อน
ค่ะขายเป็นโลละเท่าไหร่คะ
โลละสามสิบบาท
โลละสามสิบบาทนะครับ
สามสิบบาท อันนี้จะเป็นขิงแก่
จ้ะจ้ะ
ขิงแก่ก็มีครับ
ค่ะ
ยี่สิบบาท
เท่าไหร่นะคะ
สิบบาท
ยี่สิบบาทอ๋อ อันนี้ก็จะเป็นกระชาย
กระชายซอยนะครับ
กระชายซอยกิโลละเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
กิโลละห้าสิบหนึ่งถุงนี้ไหมคะห้าสิบ
จ้ะจ้ะ
อ๋อเนี่ยค่ะหนึ่งกิโลห้าสิบค่ะ
อ๋อดูสิครับ ไม่ไม่ต้องทำเองได้ครับซื้อที่ซื้อสำเร็จรูปได้เลยอันนี้มันฝรั่งครับ
อ๋อ แล้วนี่ล่ะคะ มันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ค่ะ
ถุงละร้อยหกสิบ
ถุงละ
กิโลคะ
สามสิบสองห้าโล
อ๋อสามสิบสองบาทโลห้าโลสามสิบสองบาทเอง
ห้ากิโลตกกิโลละ ตกกิโลละสามสิบสองนะคะ
อืม ร้านต่อไปนะครับร้านนำโชคเจ๊สองครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าร้านนำโชคเจ๊สองมีอะไรกันบ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็น หอมแขกใช่ไหมคะถุงละกิโลคะ
ห้าโลจ้ะ
ห้ากิโลราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ ค่ะห้ากิโล
จ้ะ
ราคา
แปด
หนึ่งร้อยแปดสิบเหรอคะค่ะส่วนตรงนี้เหมือนกันไหมคะเหมือนว่าเขาแกะแล้วหรือเปล่าคะ
แต่ว่าเหมือนกันนั่นแหละจ้ะแต่ว่าอันนี้เขาปอกแล้วจ้ะ
จ้ะ ค่ะเขาปอกแล้วราคาเดียวกันไหมคะ
ไม่จ้ะอันนี้ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ๋อจะ
อืมต่างกันประมาณสิบบาทนะครับ
จะแพงกว่าสิบบาทตรงนี้ก็ด้วยไหมคะราคาก็จะ
ร้อยแปดสิบบาทจ้ะเท่ากันกับสะอาดเลยจ้ะ
ค่ะ อ๋อค่ะแต่เป็นการปอกให้แล้วนะคะตรงนี้ค่ะถัดมาเป็น
อืมครับ
ขอจ้ะ
อ่ามะเขือเทศค่ะ
ขอ
มะเขือเทศท้อนะครับ
ท้อเหรอคะ ค่ะอันนี้กิโลคะ
ห้าโลจ้ะ
ห้ากิโลราคา
ห้าโล
ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะถัดมาเป็นมันฝรั่ง
สิบบาทนะครับ ดูสิครับ
ค่ะตอนนี้ก็กิโลคะ
ห้าโลจ้ะ
ห้าโลราคาเท่าไหร่คะร้านนี้
ร้อยหกสิบบาทค่ะ
ร้อยหกสิบบาทนะครับ
ร้อยหกสิบบาทค่ะ ถัดมาก็จะเป็น
แครอท
แครอทนะคะ
แครอทนอกครับผม
ค่ะห้ากิโล
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทค่ะ
ร้อยสิบบาทนะครับเฉลี่ยแล้วโลไม่ถึงสามสิบนะครับ
ค่ะคราวนี้หัวเขาจะเล็กหน่อยไหมคะจะยาวยาวค่ะ
ยาวครับของยาวนะครับ
ส่วนถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือ เหมือนเหมือนท้อค่ะ
ท้อเหมือนกันละจ้ะแต่ว่ามันจะเล็กกว่า
อ๋อ จะไซส์เล็กกว่า
มีหลายไซส์หลายขนาดเลยครับ
ค่ะไซส์เล็กจะราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบ ส่วนตรงนี้เป็นมะเขือ
อีเป๋อจ้ะ
อีเป๋อ อีเป๋อเปรี้ยว
ก็คือ
เขาเอาไว้ทำอะไรคะ ส้ม
ตามส้มตำจ้ะ
ส้มตำ อ๋อ ราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ร้อยสี่สิบ กิโลละร้อยสี่สิบ หรือว่ายกถุงนี้เลย
ห้าโลห้าโล
ห้าโลร้อยสี่สิบครับ
อ๋อห้ากิโลร้อยสี่สิบค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็น
อันนี้มันเป็นสีดาจ้ะ
สีดาค่ะ ก็ห้ากิโลร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าร้านนี้คัดมะเขือเทศกันนะคะ ดูเลยค่ะกำลังคัดกันเลยค่ะ ตรงนี้คัดมะเขือใช่ไหมคะ
ครับผม
คัดเป็นไซส์ยังไงคะแบบนี้
นี่ไซส์ใหญ่
อ๋อ คัดไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กใช่ไหมคะ
ไซส์เล็กอันนี้ไซส์กลางครับ
ไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ใช่ไหมคะนี่ค่ะเขาได้มาเป็นลังใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ต้องมานั่งคัดไซส์กันอีกทีหนึ่งค่ะ
ร้านต่อไปครับเจ๊ดีคุณอิ๋วนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าร้านเจดีมีอะไรขายบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกป่นแดง
พิเศษนะครับ
พิเศษใช่ไหมคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ห้าร้อยกรัมราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่ครึ่งโลค่ะ
ค่ะ
ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาทนะครับ
ห้าสิบห้าบาทนะคะเป็นพิเศษเลยนะคะ
อัน พิเศษเลยนะครับ
ถัดมาจะเป็นพริกไทยดำใช่ไหมคะ
พริกไทยดำ นะครับ
กี่เท่าไหร่คะ หนักเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็เป็นครึ่งโลกันแล้ว
ครึ่งกิโลเท่าไหร่คะพริกไทยดำ
กิโลก็จะอยู่ที่ร้อยหนึ่งจ้ะมันโลสองร้อยบาท
ราคาหนึ่งร้อยค่ะส่วนพริกไทยนี้พริกไทยขาวใช่ไหมคะ
ถูกนะครับร้อยหนึ่ง
เม็ดขาว
พริกพริกไทย
ค่ะครึ่งโลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครึ่งโล
ค่ะ ก็ราคา
ร้อยสี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบนะคะ หนึ่งกิโลก็สองร้อยแปดสิบค่ะ ถ้าครึ่งกิโลก็ร้อยสี่สิบค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นข้าว
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วนะครับ
คั่ว ถุงละเท่าไหร่คะที่นี่
ตัวนี้สิบแปดบาทอะครึ่งโล
ครึ่งโลสิบแปดบาทครับผม
ครึ่งโลสิบแปดบาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะ
ห่อกระเทียม
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวถุงละเท่าไหร่คะ
เจียวนะครับ
ถ้าเป็นถุงเล็กตัวนี้สิบบาทแต่แล้วก็มีครึ่งโลสี่สามบาท
อ๋อครับผม
ครึ่งโลสี่สิบสามบาท
ใช่ค่ะแล้วก็ถุงเล็กสิบบาท
ค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นพริก
อ่าดูสิครับพริกหลากหลายไซส์เลยพริกสวยนะครับ
พริกสวยคัดใช่ไหมคะ
ใช่
ครึ่งโลไหมคะ
ครึ่งโลค่ะ
ครึ่งกิโลสวยๆเลยค่ะ ราคาร้อย
แปดสิบห้า
ถ้าอ๋อ ครึ่งกิโล
แปดสิบห้าถ้าโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ
แปดสิบห้า ค่ะ และถัดมาตรงนี้ก็จะ
อืม อันนี้โลโลละร้อยสี่สิบครับโลละร้อยสี่สิบครึ่งโลครึ่งโลเจ็ดสิบบาทนะครับ
เป็น อันนี้มีเม็ด เอ้ย มีอะไรนะ มีขั้ว มีก้านใช่ไหมคะ ราคาอันนี้จะร้อยสี่สิบ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะครึ่งโลเจ็ดสิบบาท
ค่ะ
ครึ่งโลเจ็ดสิบบาท
ครึ่งโลเจ็ดสิบบาทค่ะ ถัดมาตรงนี้จะเป็นพริกอะไรคะ
แห้งพริกไทยหรือชี้ฟ้า
พริกใหญ่เหรอครับ
พริกแห้ง นี่ค่ะพริกแห้งเม็ดใหญ่หรือพริกชี้ฟ้านะคะ ตรงนี้ก็กิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ
ครึ่งโลเก้าสิบบาทครับ
ครึ่งกิโลเก้าสิบนะคะ
ครับทางร้านแพ็คอย่างสวยงามเลยครับ
เนี่ยค่ะอย่างสวยเลยค่ะ
แต่ถ้าราคาราคาส่งถูกลงกว่านี้เยอะไหมครับถ้าซื้อถ้าซื้อสิบถ้าซื้อหลาย
มีราคาส่งด้วยไหมคะ
มีค่ะ
ถุงนะครับ
ค่ะ
ถ้าห้าโลก็จะได้ถูกกว่านั้น
ห้าโลก็จะเป็นราคาส่งนะคะ
อ๋อครับ ราคาส่งนะครับต้องมาถามที่ทางร้านนะครับว่าถูกลงขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้สำหรับพริกไซส์นี้นะครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
แห้งแห้งก้านหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ถุงนี้เป็น หกร้อยห้าสิบ
น้ำหนักน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ห้าโลค่ะ
ห้ากิโลหกร้อยห้าสิบนะครับ
ก็จะตก ร้อยสามสิบบาท
ตกกิโลละร้อยสามสิบเป็นพริกอะไรคะ
อืมร้อยสามสิบบาท
ตัวนี้จะเป็นจินดาค่ะ
พริกจินดานะครับโอ้ไม่สวยมาก
จินดาค่ะแต่ว่าเขามีอะไรนะ มีคั่วหรือมีอะไรนะคะ
มีคั่วค่ะ
มีคั่วอยู่ค่ะ ส่วนถัดมาตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น
อันนี้เป็นพริกจินดาเหมือนกันไหมครับ
เหมือนจินดาเหมือนกัน แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะไม่มีคั่วใช่ไหมคะ
ไม่มีคั่วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขายยังไงครับผม
อันนี้ กี่โลคะ
ตัวนี้ห้าโลเจ็ดร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
เจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะราคาก็จะถูก
ตกโลละร้อยห้าสิบหกบาท
อ๋อถูกถูกลงนะครับจากจากราคา
ตกโล จะถูกลงกว่าซื้อ
นะครับ
หน้าร้าน
อ่าเป็นกิโลนะคะ
นะครับแล้วเรามาดูอันนี้พริกเม็ดใหญ่ครับผมอันนี้แบบไม่มีคั่วครับผม
ถ้าพริกเม็ดใหญ่แบบไม่มีคั่วนะคะ
ตอนนี้แปดร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะ
แปดร้อยเจ็ดสิบค่ะ
แปดร้อยเจ็ดสิบบาทห้ากิโลเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะ
ห้า
ห้า
ตกร้อยเจ็ดสิบ
กิโลนะครับ
ห้ากิโลค่ะ ตอนนี้เราก็พาชมตลาดผักปรุงรสกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย